สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซี ท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 11 กุมภาพันธ์ครับ ก็มาไส่มองคือเก่าครับ นี่ 2 เซนครึ่งครับ เบิ่งทรงแล้วสิเป็นตาได้ปิ้งอยู่ครับ ปลากระแตบ ปลาขาวน้อยครับ ไส่มอง 2 เซนครึ่งครับ มื้อนี้ย้ายมาไว้ทางของบ้านริมไม้ครับ ดูแล้วจะพอได้ปิ้งอยู่ครับ ถืกพอสมควรอยู่ครับ นี่ เป็นปลากระแตบนะครับ คล้ายๆ ปลากระตักทะเล ปิ้งแซ่บครับปลาชนิดนี้ พอได้ปิ้งอยู่ครับ คิดเบิ่ง เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้ว โอ้ย ไส่มองตอนเดียวครับมื้อนี้ มองถี่ พอได้ปิ้งอยู่ครับ คิดว่านะครับ พอได้ปิ้งอยู่ น่าจะพอได้ปิ้งอยู่ครับ มองเห็นตัวปลาอยู่ ถืกแน่อยู่ครับ ถืกแน่อยู่ครับ โอ้ อยู่หันบ่หอย พอได้ปิ้งครับ พอได้ปิ้งอยู่ ปลาเก็บธง ปลากระแตบ เสียดาย เอามากางไปตอนเดียวครับ น่าจะมากางหลายๆ ตอน จะเป็นปลากระแตบครับ ส่วนมาก 2 เซนครึ่งครับ 2 เซนครึ่ง วันนี้ถูกพอสมควรครับ ขอโทษขออภัยครับ มุมกล้องเฮาบ่ดี ก็กะลำหน่อย <laughs> ใส่โทรศัพท์ถ่ายครับ เพราะว่ามุมกล้องบ่กว้างขวางเลย คลิปออกมาก็บ่ค่อยดูดีเท่าไหร่ครับ แถมตั้งกล้องถ่ายครับ มองถี่พอได้ปลดอยู่ 2 เซนครึ่ง ใส่ 2 เซนครึ่งตัวนี้ มองห่างเลยห้าหกตัว
ปลาตอง
เออ ปลาตองกับปลาสลิด มาช่วงนี้บ่ถืก มากลางหั่นถืกแน่อยู่ มาภาคกลางมาหั่น
บ่ถืกตอบ่ถูกเลยล่ะ
บ่ถืกเลย มองมันบ่ได้ลงเลิก เขาบ่ให้มองข่อยลงเลิก ผูกมันตึงไว้ ถ้ามันลงเลิกแล้วปลามันอยากตาย อยากเน่าตั๊ว ปลาน้อยมันขึ้นมาอยู่เทิงอยู่แล้ว ถอยมาช่วงนี้บ่ถืก <laughs> ถืกห่างๆ ครับ มาช่วงนี้ ลงช่วงแรกคือจังหนาๆ อยู่ ถืกหนาอยู่ ถืกเป็นปุ่มเป็นงวนเลย ช่วงแรกๆ มาช่วงนี้บ่ถืกปานใดครับ ห่างๆ แต่ก็ยังพอมีโตอยู่ครับ ปลาซิวครับ ปลาซิว อันนี้คือวังบักแซวครับ แต่ก่อนๆ นี่ โอ้ ปลาหลาย ถึงปลาขาว ปลาโด ปลาซิวอ้าวก็หลายครับ พอมีอยู่ครับ พอมีอยู่ ถึงบ่หลายก็พอมีอยู่ครับ โอ้ หอยอยู่เทิงกกไม้มันก็มี <laughs> คลิปนี้ก็ชมยาวๆ ไปครับ ถอยออกมา ถอยออกมา เรือถอยออกมา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ ฝากเบิ่งให้นำแหน่ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไปมีหยังอยู่แต่ช่วงเดียวแท้ มาช่วงนี้คือบ่มี ก็ยังพอมีอยู่ดอกครับ พอได้ปิ้งเช้าอยู่ ถืกฮอดบักหอย โอ้ย มาแถวนี้บ่มี <laughs> บ่มีเลย หอยใหญ่ น้ำค่อนข้างลึกครับ น้ำวังนี้ ราวๆ 4 เมตรครับ ความลึกของน้ำ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ พอได้ปิ้งครับ